สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูหลังไมค์นะคะ กับคลิปที่วันนี้คุณครูจะสอนโจทย์ข้อยากของเรานะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดเอกสารนะคะ มาที่ ข้อที่ 12 นะคะ ลูกมาที่หน้า 66 นะคะ โอเค เอาละจ้ะ ข้อนี้จะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะพยายามตั้งใจสอนให้นักเรียนเข้าใจในหลักการนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันนะคะ โจทย์ดูสั้นๆ แต่จริงๆแล้วข้อนี้จะเป็นโจทย์ที่ยากมากนะ เขาถามว่าถ้าเศษจากการหารเนี่ย เมื่อนำ7เป็นตัวหารนะ ตัวตั้งของเราเนี่ยเป็น 2 ยกกำลัง 2,556 เนาะ เศษที่ได้เนี่ย เมื่อคิดเสร็จน่ะจะเป็นเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเศษเนี่ยก็จะมีทั้ง0นะ เศษ0ก็คือการหารลงตัวนะ เศษ1 เศษ2 เศษ3 เศษ4 เศษ5 เศษ6นะคะ ก็จะตอบไม่เกินนี้เนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวข้อนี้เราลองมาคิดตัวตั้งก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวตั้งของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้คำศัพท์ว่าตัวตั้งนะ ตัวตั้งของเรานะคะ คือเท่ากับ 2 ยกกำลัง 2,556 นะคะ ทีนี้ 2,556 เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องปรับ ให้มีการนำ7ไปหารนะคะ เดี๋ยวครูจะปรับตัวประกอบนิดนึงว่าให้ตัวประกอบที่เกิดจาก 2 ยกกำลัง 2,516 เนี่ย มี 7 เป็นตัวประกอบด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ย เราจะต้องมานั่งแยกตัวประกอบของเลขชี้กำลังก่อนนะคะ ว่า 2,556 เนี่ย ตัวประกอบมันคืออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราทราบว่าเนื่องจากนะคะ เรามาสังเกตที่เลขชี้กำลังก่อนนะ 2,556 เนี่ย สมมติถ้าครูเอา 3 หารเนาะ ก็จะมี 3 เป็นตัวประกอบเนาะ 3 8 ได้ 24 นะคะ แล้วก็ตรงนี้คิดเสร็จนะคะ เมื่อเอา 2,556 เป็นตัวตั้งนะ หารด้วย 3 นะคะ คิดเสร็จก็จะได้ 852 นะคะ เมื่อคิดย้อนกลับเนาะ 852 คูณ 3 เนี่ย จะได้ตรงนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงนะ เผื่อคิดเลขผิด โอเค ก็จะได้ 2,516 นะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เพราะเดี๋ยวครูจะนำไปเชื่อมโยงที่ตัวตั้งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนบรรทัดใหม่ว่าตัวตั้ง เดี๋ยวเราครูจะสนใจแค่ตัวตั้งก่อนนะคะ 2 ยกกำลัง 2,556 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเนาะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูนะคะ ว่าเราสามารถเชื่อมโยงตรงนี้ได้ยังไงนะคะ 2 ยกกำลัง 2,556 เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง 3 นะคะ ไม่ใช่เป็นการ ไม่ได้เป็นจุดนะลูก ไม่ใช่ทศนิยมนะ ก็จะเป็นจุดในรูปของการคูณเนาะ คูณกับ 852 นะคะ โอเคนะ เพราะว่าจากการจำได้เนาะ ครูทราบมาว่านะ 2 ยกกำลัง 3 เนี่ย มันได้ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยจัดรูปแบบนี้เนาะ เอาละค่ะ ทีนี้ครูก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบใส่วงเล็บเข้าไป ก็จะเป็น2กำลัง3ก่อนทั้งหมดยกกำลัง852นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จำได้นะคะว่า2กำลัง3มันได้8เนาะก็จะเป็น8ยกกำลัง852โอเคค่ะทีนี้ตัวหารของเราเนี่ยมันเป็น7นะคะเดี๋ยวคุณครูขอเขียนคอมมาตรงนี้ไปนิดนึง ตัวหารของเราเป็น7นะคะ ทีนี้ถ้าตัวหารของเราเป็น7เนี่ยครูอาจจะต้องเขียนในรูปของ8ยกกำลัง852เนี่ยให้มีตัวประกอบเกิดขึ้นก็คือ7นะคะ เท่ากับนะคะ เนื่องจาก7บวก1ได้8คือฐานเดิมนะคะทั้งหมดยกกำลัง852โอ้อันนี้ยากจังเลยนะคะเราจะคิดยังไงเนาะถ้ายกกำลัง2เนี่ยบางทีเรายังต้องจำสูตรเลยนะคะถ้าไม่จำสูตรเราก็จะใช้ความรู้เรื่องพหุนามมาช่วยนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราจะพักไว้ชั่วคราวก่อนนะว่าเราจะคิดยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองมาคิดอีกฝั่งหนึ่งนิดนึงนะคะตรงนี้เดี๋ยวครูแบ่ง partition เพิ่ม โอเคนะคะแบ่ง partition เพิ่มนิดนึงนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตนะเดี๋ยวปากกาต่อไปนี่ครูจะใช้สีเขียวนะคะครูจะมาสังเกตตัวที่มันน้อยๆก่อนนะคะก็คือ7บวก1ลองมาหา pattern ให้เจอนะถ้าทั้งหมดกำลังสองเนี่ยคิดได้อย่างไรนะคะ โอเคอันนี้นักเรียนเคยเรียนเรื่องพหุนามกับครูไปแล้วนะคะครูเคยบอกสูตรนี้นะคะสูตรนี้ถ้าทวนสูตรเนี่ยมันก็คือสูตร a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเนาะก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก 2ab นะคะบวก b กำลังสองเนาะ ทีนี้ครูกระเดิบใหม่อีกนิดนึงนะคะสมมติถ้าเป็น a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ครูทวนให้นะคะก็จะกลายเป็น a กำลังสามบวก 3a กำลังสอง b นะคะ ที่อาจจะไม่พอเขียนนิดนึงนะเดี๋ยวครูขออนุญาต move มาข้างล่างนิดนึงเนาะ เอาละค่ะทวนสูตรข้างล่างนะคะ อ๋อหายไปไหนแล้วเอ่ยเอาใหม่นะคะเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะคะ ข้างล่างนะคะก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนะคะก็จะได้เป็น a กำลังสามบวก 3a กำลังสอง b นะคะบวก 3ab กำลังสอง บวกด้วย b กำลังสามอันนี้คือสูตรที่เราจำได้แค่2สูตรนะคะเดี๋ยวลองมารันดูนะคะเอามาดูสูตรแรกก่อนนะคะ7บวก1ทั้งหมดกำลังสองเนาะก็จะได้7กำลังสอง บวก2นะคะไปคูณกับ7นะ2หน้าหลังก็คือ2คูณกับ7แล้วก็คูณกับ1นะคะแล้วก็บวกด้วย1กำลังสองนะคะจากการสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตว่าเลข7เนี่ยมันเป็นตัวประกอบไป2ตัวแรก2พจน์แรกแล้วกันนะคะ ดูสีคูณนะคะ โอเคอันนี้คือมี7เป็นตัวประกอบเนาะเพราะนั้นถ้าสมมติเราเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย7เนาะปรากฏว่าอันนี้เดี๋ยวคุณครูลองเขียนให้ดูคร่าวๆนะคะ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ถามตัวนี้เนาะ ตัวตั้งคือ7บวก1ทั้งหมดกำลังสองเนาะตัวหารคือเลข7เนาะปรากฏว่าเศษที่เกิดขึ้นก็คือตัวหลังสุดนั่นเองก็คือ1นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวลองมารันต่อไปนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ครูลองรันเป็น pattern ที่มันมากขึ้นนะคะ ก็คือ7บวก1ทั้งหมดกำลัง3เนาะ โอเคนะมันก็จะได้นะเขียนตามสูตรนี้เลยนะคะ ก็จะมี7เป็นตัวประกอบเนาะ ก็จะเป็น7กำลัง3บวก3นะคะ เราจะไม่คิดเป็นเลขสำเร็จรูปนะ เราจะค้างไว้เพื่อที่จะดูตัวประกอบเฉยๆนะคะ บวก3คูณ7กำลัง2ไปคูณ1นะ ดูสูตรข้างล่างนะคะ แล้วก็บวกกับ3คูณ7นะคะ แล้วก็คูณกับ1กำลัง2แล้วก็บวกหลังกำลัง3คือ1กำลัง3นะคะ ประเด็นถ้ามันสูงกว่านี้ครูยังไม่เคยสอนสูตรนักเรียนนะคะ วิธีการที่คิดง่ายที่สุดเนาะ สมมติถ้าครูอยากจะทดลองเนาะว่า7บวก1เนี่ยทั้งหมดกำลัง4อ่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ ทีนี้มันก็จะนักเรียนสังเกตนะ ข้อสังเกตนะนักเรียน ตรงนี้เราจะเห็นว่าไฮไลท์สีชมพูอ่ะมันจะมี7เป็นตัวประกอบทุกพจน์ย่อยเลยนะ ยกเว้นกรณีสุดท้ายก็คือพจน์หลังสุดเนี่ย นะคะ พจน์สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่มีเลข7เป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้นถ้าพจน์สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้เป็นไฮไลท์สี ฟ้านะคะ ตัวนี้หลังสุดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขีดอันนี้เป็นตัวตั้งทั้งหมดเนาะ พอเราหารด้วย7เนี่ย นะคะ7อันนี้ก็จะไปตัดกับตัวประกอบย่อยๆได้หมด นะ เพราะฉะนั้น7ถือว่าเป็นตัวประกอบตัวหนึ่งก็คือการหาร กรณี3พจน์แรกสมมติถ้าเป็นกำลัง3นะก็จะถือว่าหารเนี่ยได้หมดนะ ยกเว้นตัวหลังสุดเนี่ยมันไม่สามารถหารได้ เพราะฉะนั้นเศษก็จะเกิดเป็น1นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มหา pattern ได้แล้วนะคะ pattern ตรงนี้พอดีสูตรตรงนี้มันชะงักนะคะ ก็คือครูไม่เคยสอนสูตรกำลัง4นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะคิดนิดนึงนะ เราก็ต้องมา run สามเหลี่ยมปาสคาลซึ่งนักเรียนยังไม่ได้เรียนกันนะ แต่ข้อสังเกตเลยคือเรื่องนี้มันจะเป็น pattern เดียวกัน นะคะ สมมติสามเหลี่ยมพาสคาลคือยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะลอง run ให้ดูจากตรงนี้คร่าวๆนะคะ สามเหลี่ยมพาสคาลเนี่ยเขาจะบอกว่าให้นำตัวแรกเนี่ยเป็นเลข1นะคะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ สีอ่อนๆพอเนาะ อันนี้ก็คือเลขชี้กำลังเป็น1นะ อันนี้แตกมาเป็น2อันนะคะ ต่อมาอันนี้ก็จับมาบวกกันเป็น2เลข2ตรงนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของชุดที่เป็นกำลัง2สมบูรณ์นะคะ ความหมายอันนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลัง2เนาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้านี้จะตรงกันเนาะเหมือนอันนี้มันเหมือนมีเลข1คูณ แล้วก็อันนี้คือเลข2อันนี้จะตรงกับอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะตรงกับอันหลังเนาะอันนี้จะตรงกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกรณีถ้ามันเป็นกำลัง3มั่งนะคะกำลัง3ก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลัง3เนาะ มันก็จะเกิดจากสามเหลี่ยม อันนี้เขาเรียกสามเหลี่ยมพาสคาลหรือบางทีก็เรียกรังผึ้งนะคะ อันนี้ก็จะได้3อันนี้ก็จะได้3เช่นเดียวกัน อันนี้ได้1ได้1นะคะ อันนี้ก็คือตัวข้างหน้าเนาะ ส่วนสัมประสิทธิ์ตรงนี้มันก็จะตรงกันนะดูที่สีฟ้านะคะ เห็นไหมคะ จะตรงกัน โอเค แน่นอนนะคะ ถ้าเป็นกำลัง4เนาะ ชุดกำลัง4นะคะเดี๋ยวครูลองรันให้ดูนิดนึง เอาล่ะเดี๋ยวที่ไม่พอนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูอาจจะต้องลบออกนะเพราะว่าอันนี้จะเป็นความรู้ที่แบบสูงเกินม.1 นิดนึงนะคะแต่ว่าครูเล่าให้ฟังล่วงหน้าเนาะอันนี้ก็จะได้4อันนี้ก็จะได้6นะคะอันนี้ก็จะได้4และอันนี้ก็จะเป็น1 1เพราะนั้นเวลาเราท่องสัมประสิทธิ์เนาะ ตัวหน้าก็จะเป็น1ตัวถัดไปก็จะเป็นเลข4ตัวถัดไปก็จะเป็นเลข6นะตัวถัดไปก็จะเป็นเลข4และตัวสุดท้ายก็จะเป็นเลข1สมมติถ้าเรามาทดลองเขียนเนาะ เดี๋ยวครูขอรีไซส์ลงมานิดนึงนะคะ ตรงนั้นจะแหว่งไปนิดนึงนะคะขออนุญาตเดี๋ยวตรงนี้เป็นกระดาษทดเดี๋ยวครูจะลบออกไปนะคะอันนี้เวลาเรารันเนาะก็จะได้เป็นหน้ากำลัง4เนาะก็คือ7กำลัง4นะเครื่องหมายมันจะเป็นบวกหมดนะคะแล้วก็บวกด้วย4นะ ต่อไปถ้ามันเป็นกำลัง4เราจะรันตั้งแต่ กำลัง3ก่อนนะคะก็จะเป็น7กำลัง3 7กำลัง3แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเลข1เนาะเลขชี้กำลัง2ตัวนี้มันจะรวมกันได้4พอดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบวกนะคะ สัมประสิทธิ์ตัวถัดไปก็จะเป็น6เนาะ ถ้า6ก็จะกลายเป็น7กำลัง2คูณกัน1กำลัง2นะคะสัมประสิทธิ์2ตัวนี้มันจะสลับกันนะแต่ว่าผลรวมของสัมประสิทธิ์2บวก2เนี่ยจะตรงกับเลขชี้กำลังตรงนี้ก็คือ4นะคะ6แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็น4เนาะ4กลับมาอีกทีนะเมื่อกี้เรา7กำลัง3ไปแล้วต่อไปก็ลดมาเป็น7กำลัง3กำลัง2ต่อไปก็เป็น7กำลัง1เนาะแล้วก็คูณกับ1 1ก็จะกลายเป็นกำลัง3แทนนะคะข้อสังเกตตรงนี้จะรวมกันแล้วเท่ากับเลขชี้กำลังที่เป็น4ข้างหน้านะ โอเคใกล้เสร็จแล้วนะคะต่อมาก็บวก1กำลัง4โอเคอันนี้คือสามเหลี่ยมปาสคาลเนาะฟังดูแล้วจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าประเด็นของข้อนี้คือจะให้นักเรียนหาเศษให้ได้ กระดาษทดตรงนี้ครูขออนุญาตลบออกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไฮไลท์สีฟ้ากลับมาเหมือนเดิมเนาะตัวประกอบเนี่ยเหมือนจะมี7อยู่นะอันนี้ก็มี7เนาะยกเว้นพจน์สุดท้ายจะไม่มี7นะคะเอาละค่ะอันนี้ก็จะมี7เป็นตัวประกอบเนาะ เอาละค่ะ ยกเว้นพจน์สุดท้ายไม่มี7เพราะนั้นไม่มี7นะพจน์สุดท้ายเนี่ยตัวที่มันเป็นเลข1เนี่ยก็คือตัวเศษที่เกิดขึ้นนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะเป็น pattern เหมือนเดิมนะคะ ครูก็จะขอใช้คำว่าจุด3จุดเนาะ ก็จะเป็น pattern ในทิศทางเดียวกันนะคะ โอเค เอาละค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะรู้แล้วว่าข้อนี้เราสนใจแค่เศษเนาะนักเรียนสังเกตเนาะ ครูขอไฮไลท์เป็นสีอะไรดีคะสีเหลืองแล้วกันเนาะ ถึงแม้ว่าเลขชี้กำลังอันนี้จะเพิ่มขึ้นนะแสดงว่าตรงนี้ถ้าสมมติเราแจกแจงไปแต่ตอนนี้เราแจกแจงไม่ไหวเราเหมือนจะมโนภาพไปที่อนาคตนะคะว่าจะเกิด7เนี่ยที่เป็นตัวประกอบเนี่ยเขียนเรียงติดกันคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเนี่ยจะมีทั้งหมด851พจน์นะคะแล้วก็จะมี1โปะท้ายซึ่ง1โปะท้ายเนี่ยเมื่อเราเอาตัวหารเป็น7หารทั้งหมดเนาะเศษที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเศษ1นะคะเดี๋ยวครูจะเขียนภาคบรรยายนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ เราไม่สามารถคิดคำนวณแบบเป็นตัวเลขที่แท้จริงได้เราก็จะเขียนแทนคำบรรยายเนาะอธิบายว่า เราจะได้ว่า มี7นะคะเป็นตัวประกอบ ของพจน์ ตั้งแต่ พจน์ที่1ถึง พจน์ที่851นะคะ เพราะนั้นตัวสุดท้ายของเราเนี่ยมันไม่มี7เป็นตัวประกอบเนาะเพราะนั้นพจน์ที่852เนี่ยมันก็จะตรงกับเลข1นะคะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เนาะ สรุปคำตอบเรามาสรุปตรงไหนดีนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะสรุปคำตอบแถวๆนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าเศษ จากเหมือนลอกโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ จากการนำ7ไปหาร2ยกกำลัง 2,556 นะคะ เท่ากับ 1 ค่ะ โอเคนะคะ ขอใส่เครื่องหมายชาร์ปตรงนี้นิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวพูดจัดใหม่นิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะนั้นข้อ12นี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะสู้ๆนะคะทุกคนเอาละค่ะต่อไปก็เดี๋ยวจะมีข้อยากอีกข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อ17แต่ข้อ17ไม่ได้ยากมากนะคะเปิดหน้าติดกันเลยนะคะเดี๋ยวไล่มาที่ข้อ17นิดนึงนะคะ ข้อ17นะกำหนดอันนี้มาซะน่ากลัวเลยนะเรียนกำหนดให้ค่า a เนี่ยคือ1บวก1ส่วน3กำลัง2เนาะบวกลักษณะตัวส่วนเนี่ยเป็นจำนวนคี่แล้วก็มีกำลัง2ด้วยนะบวกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ b เนี่ยคล้ายๆกับ a แต่ว่าตัวส่วนน่ะยกกำลัง2หมดแต่ว่าเป็นเลขคู่นะคะข้อนี้เขาถามว่า a ส่วน b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะข้อนี้จริงๆแล้วไม่ยากถ้าทุกคนแทน a แทน b เป็นนะแล้วก็ย้ายข้างสมการเดี๋ยวก็เสร็จนะคะโอเคจากโจทย์กำหนดมาให้เนี่ยตอนนี้ a เขาบอกมาชัดเจนแล้วคืออันนี้เนาะ เดี๋ยว b เนี่ยทีนี้เดี๋ยวครูจะมาดูที่ b ก่อนเนาะ คือตอนนี้ที่ b เนี่ยถ้าครูดูตัวส่วนเนาะตัวส่วนมันจะมีตัวร่วมที่สามารถดึงได้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอบอกที่มานิดนึงนะคะ สมมติว่าถ้าครูมองตัวลักษณะของ4เนี่ยเป็น2เอาแค่ตรงที่ครูไฮไลท์เนาะ สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรียกว่าเป็นกระดาษทนแล้วกันนะคะ ครูบอกว่า2คูณ2มันได้4เนาะเพราะนั้นครูก็เลยเขียน2คูณ2ได้4ก่อนแล้วค่อยนำเลขชี้กำลังตรงนี้แจกลงมานะคะ ต่อไปทำนองเดียวกันนะ2คูณ3อ่ะได้6นะคะเดี๋ยวค่อยนำเลขชี้กำลัง2ลงมานะคะเพราะนั้นตอนนี้โทนสีตรงนี้คือ เขียนค่าเราเท่าค่าเท่ากันแต่ว่าเขียนต่างรูปกันนะคะ ต่อมานะคะก้อนสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ก็คือ8กำลัง2เนาะ เราสามารถแยกออกมาได้ก็จะเป็น2คูณกับ4นะแล้วก็กำลัง2ตรงนี้แล้วก็กำลัง2ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น8กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ สีฟ้ามั่งแล้วกันนะคะ สองก้อนนี้คือมีค่าเท่ากันเนาะสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือตอนนี้นะคะจะมีตัวร่วมเนี่ยก็คือเฉพาะที่ตัวส่วนนะคะก็จะเป็นตัวร่วมก็คือ2กำลัง2เนี่ยคือเหมือนกันนะเดี๋ยวครูใส่ยังไงดี underscore ไปแล้วกันนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลอกค่า b มาก่อนเนาะ ค่า b ของเราเนาะ ค่า b ของเราเนี่ยปรากฏว่าตอนแรกเดี๋ยวครูลอกมาก่อนเนาะจะได้ไม่งงเนาะ1ส่วน2ยกกำลัง2เดี๋ยวครูขอเขียนโครงสร้างไว้ก่อนนะคะจะได้สวยงาม เอาใหม่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เขียนโครงสร้างเส้นเศษส่วนไว้ก่อนเนาะ โอเคค่ะเอาละค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นตัวแรกเลยก็จะเป็น1ส่วน2กำลัง2นะคะบวก1ส่วน4กำลัง2บวก1ส่วน6กำลัง2บวก1ส่วน8กำลัง2นะคะบวกจุด3จุดไปเรื่อยๆคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเนาะ ต่อมานะคะครูมองตัวร่วมแล้วนะคะตัวร่วมก็คือเศษ1ส่วนด้วย2ยกกำลัง2เอาละค่ะเดี๋ยวครูขอดึงออกมาแล้วก็จัดเยื้องมานิดนึงนะคะจะได้ เข้าใจมากขึ้นเนาะเปิดวงเล็บรอออกมานะคะ เดี๋ยวครูขอขยับแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดวงเล็บออกมานะคะลูก ตัวแรกเลยพอดึงออกมาเราก็จะเป็น1นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะใช้ตัวช่วยนิดนึงก็คือตัวสีเหลืองที่เมื่อกี้ครูคิดนะ พอนี้ดึงเศษ1ส่วน2กำลัง2มาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2กำลัง2เช่นเดียวกัน นะ ต่อไปตัวที่3หรือพจน์ที่3นะ ก็จะเป็นเศษ1นะคะ เราดึงตัวส่วนเป็น2กำลัง2มาแล้วก็จะเป็นเหลือแค่3กำลัง2ตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกตัวสุดท้ายก็จะเป็นเศษ1ส่วนด้วย4กำลัง2นะคะ ก็บวกไปเรื่อยๆ โอเค บวกไปเรื่อยๆถึง infinity นะคะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่า infinity คืออะไรนะคะ ทีนี้พอเราสังเกตปุ๊บนะคะ เราจะเริ่มเห็นแววนิดนึงนะคะว่าทุกคนดูนะคะ ดูไฮไลท์สีชมพูนะคะ ตอนนี้1กับ1อันนี้คือเหมือนกันนะคะ อันนี้กับอันนี้ก็คือเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะต้องมี1มี3แล้วก็ต่อไปก็ต้องมี5เกิดขึ้น แต่ว่า5เราเขียนด้วยละด้วยจุด3จุดนะ5ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ มันก็จะตรงกับอันนี้พอดีนะ เพราะนั้นตอนในวงเล็บตรงนี้ที่มันมีจุด3จุดละไปเรื่อยๆถึง infinity เนี่ย ก็จะมีก้อนของ A ใหญ่ทั้งชุดบรรจุอยู่ นะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้คุณครูขออนุญาตลบออกหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่สีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะงงนะคะ ต่อมาอีกชุดหนึ่งนะคะ ครูจะใส่เป็นโทนสี อะไรดีเอ่ย สีฟ้านะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูเนาะ อันนี้เหมือนอันนี้เลยนักเรียน เห็นไหมคะ เลขคู่ อันนี้เหมือนอันนี้เลยก็เลขคู่นะ แล้วก็อนาคตก็จะมีอยู่นะ ก็คือตรงกับ1ส่วนด้วย6กำลัง2เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง infinity infinity ก็คือจุด3จุดที่แบบเรามองไม่เห็นในอนาคตนะคะ ว่าคือเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้น2ก้อนนี้ก็เกิดจากชมพูบวกฟ้า ซึ่งสีชมพูกับฟ้าเนี่ยก็คือแทนด้วย A ใหญ่กับ B ใหญ่นะคะเอาละค่ะ เพราะนั้นครูก็จะเขียนเนาะตรงนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียน B มาทุกบรรทัดเนาะ เราจะได้มองเห็นภาพเนาะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2กำลัง2นะ ในวงเล็บก็จะกลายเป็น A แล้วก็บวกกับ B ทีนี้ก็ไม่มีจุด3จุดแล้ว เพราะว่าเราละไว้นะ ถ้าตอนนี้เราใส่สีช่วยนะคะ เราก็จะรู้ว่า B boy คือสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราเขียนผนวกกลายเป็นก้อนเดียวนะ ส่วน A ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ โอเค A ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้1ส่วน b เท่ากับ1ส่วน2กำลัง2นะคะ ในวงเล็บ a บวก b เนาะ เดี๋ยวเราปรับตัวที่มันเป็นตัวส่วนที่เป็นเลขชี้กำลังเป็นเลขธรรมดาดีกว่านะคะ ฉะนั้น b เดียวก็จะเป็น1ส่วน4นะคะ ในวงเล็บ a บวก b โอเคนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็คือการแก้สมการดีๆนั่นเองเนาะเดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่ง partition มาฝั่งขวานิดนึง นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะจับคูณไขว้นะคะ คูณไขว้นะเอาอันนี้ไปคูณฝั่งนั้นนะคะ โอเคก็เหมือนกับเอา4คูณทั้งสองข้างของสมการเนาะ ฝั่งนี้ก็จะได้ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น 4b นะคะ เท่ากับ a บวก b ทีนี้ตัวแปร b เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกันนะเดี๋ยวเราจะย้ายมาฝั่งเดียวกันเนาะ 4b ลบกับ b ก็จะเหลือ 3b นะคะอันนี้ก็จะมีค่าเป็น a เนาะ เพราะฉะนั้น a อยู่ที่เดิมเนาะเดี๋ยวเราจับ b หารทั้งสองข้างของสมการก็จะ b จะ move จากด้านซ้ายมาขวามือเป็นการหารนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น3โอเคเพราะฉะนั้นโจทย์ถาม a ส่วน b พอดีเลยนะคะเพราะว่าพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องใช้การแก้สมการช่วยนะคะถึงจะได้คำตอบปลายทางที่ a ส่วน b นะ เพราะฉะนั้น a ส่วน b ก็จะตอบ 3 อันนี้ก็คำตอบเลขสวยนะคะ แต่ว่าถ้าตอนแรกเราคิดไม่ออกเนาะเราเอาสมการที่เป็นสมการ a ตั้งส่วนด้วย b ยังไงมันก็ตัดกันไม่ได้เพราะตอนนี้เรายังมองภาพไม่ออกว่ามันจะตัดกันยังไงอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่มีลูกเล่นถ้าไม่เคยเจอก็จะคิดไม่ค่อยออก นะคะสู้กันต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มีแค่2ข้อเองนะคะลองทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะทุกคน